เอาล่ะทุกคนตอนนี้ท่านอยู่บนเรือของพี่อะไรนะคะ
พี่วง
พี่วงนี่แล้วเพื่อนๆเรานะคะ ลงไปแล้วนะคะ ดูสภาพแต่ละคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเพื่อนๆเอาตัวรอดกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วยท่านรีวิวกล้องเอ่อใต้น้ำด้วยนะคะ
ชัดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้คือทุลักทุเลมากนะทุกคน คือจะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ แต่ละอัน
มาดูตรงนี้ดิ
เหนื่อยมากหมดสภาพเลยค่ะเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าแบบ ดำไปเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เพิ่ง unpack นะคะ สิ่งแรกที่เอาออกมาเลยก็คือ ข้าวของยังไม่สนใจนะคะ มาสนใจที่นี่ก่อนเดี๋ยวกำลังจะเรียก Messenger นะคะ ไปล้างแหละ เดี๋ยวท่านจะใส่ข้อมูลไว้ให้นะคะ ว่าล้างมาแต่ละรุ่นแล้วมันคือรุ่นอะไรบ้าง ภาพจากกล้องไหนบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากอะ่ะ มันจะออกมาเป็นยังไง แล้วเราดำถ่ายเองก็คือ ไม่ได้ดำน้ำนานมากแล้วก็คือแบบว่าสามวิก็เหนื่อยแล้ว ทุกคนตื่นเต้นมากเมื่อกี้เพิ่งส่งล้างฟิล์มไปใช่ปะชุดเดิมออกไปซูเปอร์ ได้ฟิล์มแล้ว คือแบบถ้าหนำไม่มีตีนกบจะไปเช่าปรากฏไม่มีไซส์ก็เลยแบบว่า ดำตัวเปล่าแล้วก็แบบห้อยกล้องไปประมาณสองกล้อง <laughs> สามกล้องแล้วก็ลงไปถ่าย เพราะฉะนั้นเราลุ้นมากว่าช็อตที่เราได้จะเป็นยังไง เราก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้เป็น feeling นะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดไฟล์เข้าไปดูแล้วว่าแต่ละกล้องเป็นยังไง ตื่นเต้น
มาดูตัวแรกกันเลย Agfa Le Box ตัวนี้ ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะคะ ทุกอันส่วนใหญ่จะถ่ายได้ ยี่สิบเจ็ด รูปเหมือนกันนะที่ท่านเอามาทั้งหมด ตัวนี้ราคาน่ารัก สามร้อยเก้าสิบเก้า ที่ท่านได้มานะคะ บางร้านอาจจะขายไม่เท่ากัน เห็นความฟ้าไหมสดใสมาก อันนี้เป็นน้ำตื้นนะคะ แต่พอน้ำลึกก็จะประมาณนี้ ท่านว่าโอเคเลยนะ สมกับราคาถ่ายง่ายทุกกล้องนะคะ พูดถึง ตัวที่สอง Fuji Film Quick Snap นะคะ ตัวนี้ ไอ เอส โอ แปดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ที่ท่านได้มา กล้องก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกอันถ่ายง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมีโทนของเขา โทนของ Fuji มีความฟิล์มฟิล์มได้ feel นะฮะ ความชัดความสว่างก็พอๆกัน แต่เป็นโทนของ Fuji เลย ถ้าใครชอบโทน Fuji มาดูรูปจากกล้องสุดท้ายกันค่ะ จาก Kodak Sport นะคะ ไอ เอส โอ แปดร้อย ก็มีสายแล้วก็กันน้ำได้ลึกพอๆกันทั้งหมดนะคะ ความยากของเฟืองตัวนี้จะมีความยากสุดนิดนึงนะคะ แต่ว่าท่านชอบนะ Kodak ท่านว่ามันค่อนข้างดูมีคุณภาพ แต่ว่าคนถ่ายอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ <laughs> ก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะ ออกมาก็ชอบทุกกล้องนะคะ พูดถึง คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าเพื่อนๆชอบกล้องไหน หรือว่ามีกล้องไหนแนะนำท่านอีก ท่านชอบไปดำน้ำแบบนี้มากเลยค่ะ แนะนำกันมานะ